ข่าวแรกวันนี้เริ่มต้นที่สถานการณ์ใกล้บ้านเรานะคะ ในเมียนมาคุณรัฐพลมีอัปเดตมาฝากกันด้วย
ครับประชาชนในเมืองเมียวดีนะครับทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมียนมานั้นหนีเข้าพรมแดนเข้ามาในไทยในวันอังคารนะครับท่ามกลางเสียงปืนที่ดังต่อเนื่องและเสียงระเบิดหลังจากที่กองทัพติดอาวุธกลุ่มชาติพันธุ์ประกาศว่าสามารถยึดค่ายทหารสำคัญในเมืองนี้ไว้แล้วอ้างอิงจากรายงานของ AFP นะครับ นักรบของกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU กล่าวเมื่อวันเสาร์ว่าสามารถยึดค่ายทหารแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากเมืองเมียวดีไปราว 10 กิโลเมตรโดยทั้งทหารและตำรวจเมียนมารวมทั้งครอบครัวของพวกเขาร่วมกว่า 600 คนต่างยอมจำนนแล้ว ชาวเมืองเมียวดีหลายคนให้สัมภาษณ์กับสื่อ AFP ว่าพวกเขาได้ยินเสียงปืนและเสียงระเบิดอย่างต่อเนื่องรวมทั้งเสียงเครื่องบินและมีชาวเมืองบางคนหนีไปแล้วแต่ยังไม่เห็นสมาชิกของกองกำลัง KNU ในเมืองในขณะที่สะพานเชื่อมเมืองเมียวดีกับอำเภอแม่สอดของไทยนั้นยังเปิดอยู่นะครับ ชาวเมียวดีผู้หนึ่งกล่าวกับ AFP โดยไม่ขอเปิดเผยชื่อว่าร้านค้าส่วนใหญ่ปิดบริการและชาวเมืองพากันข้ามพรมแดนเข้ามาไปไทยแล้วขณะที่สัญญาณโทรศัพท์มือถือก็ยังใช้การไม่ได้เลย ทางรัฐบาลเมียนมาและกองทัพ KNU ต่างไม่ได้ตอบกลับเมื่อทางสื่อ AFP ติดต่อไปเพื่อขอความเห็นในเรื่องนี้นะครับ ชาวบ้านผู้หนึ่งกล่าวว่าเธอหนีออกมาจากพื้นที่สู้รบตั้งแต่หลายสัปดาห์ก่อนแต่ขณะนี้เธอและผู้อพยพจำนวนมากก็ได้อาศัยอยู่หลบภัยใกล้แม่น้ำติดพรมแดนไทยเธอบอกนะครับว่าชาวบ้านหลายพันคนเดินทางมาสมทบทุกวันเพื่อรอข้ามพรมแดน ในวันอังคารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยกล่าวว่าไทยเตรียมรับผู้ลี้ภัยชาวเมียนมา 100,000 คนเข้าประเทศ ทั้งนี้เมืองเมียวดีคือศูนย์กลางการค้าที่สำคัญที่เชื่อมระหว่างไทยและนครย่างกุ้งผ่านทางหลวงเอเชียไฮเวย์ซึ่งตัดผ่านพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงที่สู้รบกับกองทัพเมียนมามาแล้วหลายสิบปี หลังการรัฐประหารเมื่อปี 2021 กองทัพ KNU ได้ให้ที่พักพิงแก่บรรดาฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองของรัฐบาลทหารและร่วมจัดตั้งกลุ่มที่ชื่อว่ากองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ People's Defense Forces ขึ้นมาต่อสู้กับรัฐบาลเมียนมา และเมื่อต้นปีนะครับกองกำลังป้องกันชายแดนรัฐกะเหรี่ยงซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธที่เคยร่วมกับทหารเมียนมาและควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในเมียวดีออกมาประกาศชัดเจนว่าจะไม่รับคำสั่งจากรัฐบาลทหารอีกต่อไปซึ่งนักวิเคราะห์เชื่อว่าจะยิ่งทำให้กำลังของทหารเมียนมาในรัฐกะเหรี่ยงนั้นอ่อนแรงลงครับ